มีเรื่องเล่าถึงชายผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง เขามีบ้านหลายหลัง แต่มีอยู่หลังหนึ่งที่เขาโปรดปรานที่สุดก็คือบ้านริมทะเล เขาชอบใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ สูดอากาศบริสุทธิ์ เดินเล่นตามหาดทราย เฝ้ามองทะเลกว้างไกลสุดสายตา และที่ชอบที่สุดก็เห็นจะเป็นฝูงนกนางนวลสีขาวสะอาดตา เขาเฝ้ามองดูพวกมันอย่างไม่รู้เบื่อ ไม่ว่าจะเป็นในขณะที่มันโฉบเฉี่ยวอยู่บนท้องฟ้า จับฝูงหากินอยู่ตามชายหาด หรือเวลาที่มันดำดิ่งลงสู่ท้องน้ำเพื่อจับปลาเป็นอาหารคืนหนึ่งมีพายุลมแรงและพอเช้าขึ้นมา เขาก็พบนกนางนวลตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่หลักหินริมระเบียงบ้านทะเลของเขา เขาเดินเข้าไปใกล้กว่าที่เคย มันก็ไม่มีทีท่าว่าจะหนี แล้วในที่สุดเขาก็พบว่า นกนางนวลตัวนั้นบาดเจ็บ เขาจับมันมาแล้วเรียกคนใช้สั่งให้ไปตามหมอมารักษามันในตอนนั้นเลย คนใช้บอกว่าหมออยู่ไกลมากต้องเข้าไปในเมืองแต่ชายหนุ่มผู้มั่งคั่งก็ยังยืนกรานให้คนรับใช้ไปตามหมอมาเดี๋ยวนั้น และยินดีจะจ่ายให้เท่าที่หมอต้องการ หลังจากที่หมอเดินทางมาถึง จัดการกับนกนางนวลที่บาดเจ็บตัวนั้น และจากไปพร้อมกับเงินจำนวนไม่น้อย ชายหนุ่มสั่งคนใช้ให้เข้าไปในเมือง พร้อมกับรายการสิ่งของที่เขาต้องการ เป็นอาหารเป็นผลไม้เป็นเครื่องดื่มมากมาย หลังจากนั้นเขาพยายามที่จะให้นกนางนวลกินอาหารแปลกๆสารพัดดีๆที่เขาให้คนใช้จัดสรรหามาให้ นกนางนวลที่บาดเจ็บไม่ได้สนใจของเลิศเลอเหล่านั้น แม้จะป้อนให้ถึงปากมันก็เบือนหน้าหนี และสองวันต่อมามันก็ตาย เขาเสียใจมากที่ความปรารถนาดีของเขาไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย คนใช้ที่ปกติสงบปากสงบคำไม่กล้าแสดงความคิดความเห็นแต่คราวนี้ คนใช้รวบรวมความกล้าแล้วถามเขาว่า ข้าถามจริงๆเถอะนาย นายไม่รู้หรอกเลยว่าอาหารและผลไม้ที่เจ้านายให้ข้าสรรหามานั่นน่ะ มันไม่ใช่อาหารสำหรับนกนางนวล ปลาตัวเดียวน่าจะทำให้มันรอดตายได้ดีกว่าอาหารและก็ผลไม้แพงๆนี่เสียอีก ความรักความปรารถนาดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แต่จะให้ความรัก ต้องให้ความเข้าใจด้วย